เมื่อเมื่อเจอแล้วเนี่ยก็จะต้องรีบพามาหาหมอเพราะว่า เป็นภาระกับครอบครัวหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม
ครับ
นะครับ
อืม
เมื่อพาไปสู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแล้วเนี่ย หรือว่าแม้แต่โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนที่เขามีขีดความสามารถในการรักษาเรื่องนี้ได้เนี่ย แนวทางทางรักษา มีอยู่สองแนวทางใหญ่ๆ อันที่หนึ่งคือจะต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ
ครับ
การที่ ขาดยา โดยประสบการณ์ ที่ผมเห็นคนไข้มา สามสิบ กว่าปีเนี่ย ไม่เกินสามเดือนอาการจะก็จะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างตรงกับที่ผอ.โรงพยาบาลสวนปรุงให้สัมภาษณ์ช่องห้าเมื่อเช้า
ครับ
นะครับก็คือว่าไม่เกินสามเดือนเนี่ยหลังจากขาดยาอาการจะกำเริบ ปัจจัยที่สองในการดูแลก็คือว่า ดูแลเขาเสมือนหนึ่งเป็นสมาชิกคนหนึ่งภายในครอบครัว ให้งานเขาทำ แล้วก็อย่าไปดุด่าว่ากล่าวกันเกินไป
ครับ
นะครับ ก็คือถือเสมือนหนึ่งเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวก็คือบางคนกลัวว่า ป่วยทางจิตแล้วเครียดไม่ได้ก็คือไม่ให้งานทำไม่ให้งานทำมันก็ยิ่งว่างก็ยิ่งเพ้อเจ้อยิ่งฟุ้งซ่าน
อืม
แต่ว่าบางคนก็ไป เคี่ยวเข็นไปบังคับให้ทำนี่ทำโน่นเพราะกลัวว่าคนไข้จะว่างไป ก็เลยบังคับให้เป็นนี่เป็นโน่น ซึ่งมันมันก็เป็นการบีบคั้นคนไข้เพราะการดูแลทางด้านจิตใจเนี่ยที่ดีที่สุดของครอบครัวก็คือ ดูแลเขาไปให้เป็นธรรมชาติหางานให้เขาทำให้เกียรติในความเป็นมนุษย์ของเขา อย่าไปรังเกียจว่าเป็นคนโรคจิตหรือว่าอะไรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งครอบครัวแล้วก็สังคมควรจะ ควรจะทำในลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าหนึ่ง ครอบครัวต้องดูแลอย่าให้คนไข้ขาดยาสองก็คือดูแลเขาเหมือนกับเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่เคี่ยวเข็นจนเกินไปหรือไม่หย่อนจนเกินไป นะครับ เอ่อ ทีนี้ปัญหาของคนไข้โรคนี้ที่เป็นอาการกำเริบ ในเคสที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
คนไข้โรคนี้เนี่ย เมื่ออาการดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้ว เขาจะไม่ยอมกินยา
อืม
บางทีเขาจะทิ้งยา ไม่อยากกินบางคนก็คิดว่าหลังจากหายแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร นะครับหรือบางคนก็คิดว่าตัวเองหายแล้วก็ไม่ยอมกินพอญาติเอายาให้กิน ก็จะอมไว้ใต้ลิ้นอมไว้ในปากแล้วก็พอญาติเผลอก็บ้วนทิ้ง
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอๆเวลาไปที่โรงพยาบาล ญาติก็จะบอกว่าคนไข้ไม่ขาดยาเพราะ
อืม
ยามันบดซองแต่จริงๆเนี่ยยามันไม่ถึงท้องมันบ้วนทิ้งหมด นะครับมันจุดนี้เองก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะให้ทาง ครอบครัวแล้วก็ชุมชนเนี่ยร่วมกันดูแลตรงนี้ว่าอย่าให้คนไข้ขาดยา แล้วก็เวลาให้เขากินเนี่ยก็ต้องดูจริงๆว่าเขาเกินยาลงไปในท้องเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ก็เป็นจุดหนึ่ง แล้วยิ่งถ้าปล่อยให้เขากำเริบ บังคับกินยายากมาก ยิ่งกินยายาก คนไข้ก็ไม่ได้รับยาอาการก็ยิ่งกำเริบทุกทีจนถึงขั้นฆ่าลูกควักตับควักไส้ออกมา เหมือนเคสที่ของโรงคนไข้สวนปรุงนะครับ